อยากขอแล้วได้ อยากขอแล้วปัง
ตามอยู่อยุธยามาที่นี่เลยค่ะ
ที่นี่คืออุทยานพ่อแก่เงินล้านตีตะโพนเรียกทรัพย์หนึ่งเดียวในไทย ไม่ว่าจะขอพรที่นี่หรือจะขอพรออนไลน์ก็มีแต่คนประสบความสำเร็จทั้งนั้น
อยากไหว้ขอพรให้สำเร็จแนะนำให้ทำตามคลิปนี้เลยค่ะ
จุดที่หนึ่งจะเป็นการไหว้พระขอขมากรรมกับพระเจ้าใหญ่องค์ล้าน
เขาจะมีใบขอขมากรรมถอนคำสาบานมาให้ ตั้งจิตให้มั่นแล้วอ่านให้จนจบ
ต่อด้วยจุดที่สองไหว้ขอพรพ่อแก่เงินล้าน
ตรงนี้ใครอธิษฐานเสร็จแล้วให้มาแปะแผ่นทองที่องค์พ่อแก่ด้านล่างสองแผ่น
แล้วขึ้นไปอธิษฐานกับพ่อแก่ด้านบน และอย่าลืมตีตะโพนที่หน้าพ่อแก่ด้วยนะคะ
จากนั้นนำแผ่นทองที่เหลืออีกสามแผ่นมาแปะที่องค์พ่อแก่องค์ใหญ่ด้านนอก
มาแล้วก็ต้องมูให้ครบเซตไปต่อกันที่จุดที่สามเลยค่ะ
จุดนี้จะเป็นการเจิมลงนะหน้าทองและครอบพลักษ์กับอาจารย์ทองเอก
และจุดที่สี่จุดสุดท้ายให้อาหารและไถ่ชีวิตโคกระบือ
แค่นี้ก็คือจบ
ทั้งทำบุญไหว้พระ
มูขอเงินล้าน
และลงนะหน้าทองเสริมความปังใครขอพรสำเร็จแล้ว
หาก ให้ทำบุญด้วยทองแท่ง
เพื่อจะนำไปสร้างองค์พ่อแก่องค์ใหญ่ให้สำเร็จ
อยากขอแล้วได้ อยากขอแล้วปัง ให้มาที่นี่ อุทยานพ่อแก่เงินล้าน อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา